สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ lily อีกแล้วนะคะ lily เชื่อว่าหลายๆ คนต้องรู้จักกับครีมรกแกะอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งปัญหาที่หลายๆ คนคิดเกี่ยวกับครีมรกแกะเนี่ยก็คือมันจะมีความเหนียวเหนอะหนะซึ่งมันจะไม่เหมาะกับอากาศร้อนชื้นอย่างบ้านเราค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ lily จะมาแนะนำให้รู้จักกับครีมตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Joleigh ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นครีมรกแกะที่มีส่วนผสมจากน้ำแตงกวานะคะ ก็จะทำให้แบบใบหน้าของเราเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็มีความเบาสบาย ซึ่ง lily คิดว่าเหมาะกับอากาศบ้านเราค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้กันเลย
สำหรับแพ็กเกจนะคะจะอยู่ในกระปุกแบบนี้นะคะ lily แนะนำว่าเวลาเราใช้เนี่ยให้ใช้ cotton bud นะคะ ตักเนื้อครีมขึ้นมา จะทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์ และป้องกันสิ่งสกปรกจากแบคทีเรียที่นิ้วเราได้ค่ะ
สำหรับความประทับใจของ lily นะคะ สภาพผิวของ lily เนี่ยก็คือเป็นคนผิวหน้าแห้ง ซึ่งมีความมันบริเวณ T-zone ค่ะ ความประทับใจของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือมันสามารถช่วยรักษาอาการที่ผิวหน้าของเราลอกเป็นขุยๆ เวลาเราทารองพื้นเนี่ยมันจะเห็นเป็นขุยๆ ก็คือเหมือนแบบแต่งหน้าไม่ติด แต่ถ้าเกิดสมมติเราทาเจ้าตัวนี้ก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเรากับรองพื้นดู blend กันเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นน้ำแตงกวา 96% ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะที่เขาจะช่วยรักษาให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็รักษาสมดุลน้ำในผิวให้แบบดูเปล่งปลั่งกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราลงรองพื้นหรือว่าลง BB Cushion อะไรเนี่ยมันก็จะติดกับใบหน้าเรามากขึ้น แล้วก็ไม่ลอกระหว่างวันค่ะ
นอกจากนี้นะคะ คุณสมบัติของส่วนประกอบอื่นๆที่อยู่ในครีมตัวนี้เนี่ยเขายังมีคอลลาเจนที่จะมาช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และช่วยให้ผิวดูเต่งตึงแข็งแรงขึ้น มีสารสกัดจากอะโลเวราที่จะช่วยกำจัดรอยแดง รอยดำจากสิว ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเราดูเด็กและอ่อนวัย และสุดท้ายนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือรกแกะค่ะ ซึ่งรกแกะที่มีอยู่ใน Joleigh นะคะ จะเป็นรกแกะแท้ๆนะคะ ที่ส่งตรงมาจากประเทศออสเตรเลียเลย เรียกได้ว่ามีคุณภาพที่ได้มาตรฐานมากๆค่ะ คุณสมบัติของรกแกะที่หลายๆคนเคยได้ยินกันก็คือจะช่วยชะลอความแก่ ความเหี่ยวย่นของผิวหน้าได้เป็นอย่างดี ซึมซาบดูแลลึกถึงระดับเซลล์ผิว ผู้ที่มีริ้วรอยหรือต้องการป้องกันการเกิดริ้วรอยเนี่ยน่าจะเหมาะกับตัวนี้ค่ะและคุณสมบัติอีกอย่างของรกแกะก็คือจะช่วยลดปัญหาฝ้ากระนะคะ ให้มีสีที่อ่อนขึ้น ดังนั้นนะคะก็จะส่งผลให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูเรียบเนียนสม่ำเสมอ ใช้แล้วหน้าก็จะกระจ่างใสขึ้นค่ะ
정신 차려 Lion Heart yeah. 넌 내가 내 맘이 맘이 더는 식지
สำหรับคนที่มีผิวหน้าแห้งนะคะ หรือว่าผิวมันขาดน้ำนะคะ ก็น่าจะชื่นชอบครีมตัวนี้นะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้เราแต่งหน้าติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติเราใช้ครีมตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูเรียบเนียน แล้วก็มีสีที่สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องโบกรองพื้นหนักๆอีกต่อไป ก็สามารถมีผิวที่ดูแบบสว่างกระจ่างใสโอป้าซารังเฮได้แล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ lily ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาข้างใต้คลิปนี้ หรือว่าจะไปคอมเมนต์ถามในแฟนเพจก็ได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Lion.